สวัสดีครับ วันนี้ L สองพัน หลังจากลงงานใหญ่มาแล้ว ก็เจอจุดบกพร่องอยู่ครับ ก็เลยนำมาแก้ไข โดยได้แก้ไขจุดหมุนใหม่ครับ จุดหมุนของล้อซ้ายและขวาใหม่ครับ จากเดิมที่ทำจุดหมุนเยอะไปครับ ทำจุดหมุนเยอะไปครับ และเป็นละเป็นระบบบูทด้วยครับของเดิมที่ทำไว้ ทำผลที่ตามมาคือบูทมันหลวมมันคอนครับ เลยทำให้ล้อมันแกว่งครับทำให้ถอยหลังยากค่อนข้างยากครับทำให้ล้อมันแกว่ง เลยแก้ไขใหม่ครับ เลยแก้ไขจุดบนจุดเดียวครับ จุดล่างยังเป็นลูกหมากเหมือนเดิมครับ นี่ครับ จุดล่างเป็นลูกหมากเหมือนเดิมครับทำจุดหมุนให้ตรงตำแหน่งตรงใกล้เคียงกับจุดล่างครับ ของเดิมจุดหมุนไม่ตรงกันครับทำให้ต้องทำจุดหมุนสองจุด เลยแก้ใหม่ให้เป็นจุดหมุนจุดเดียวครับ นี่ครับ และใช้ลูกปืนครับ และใช้ลูกปืนเป็นจุดหมุนครับ นี่ครับ ก็ด้านนี้ทำเสร็จแล้วครับ แก้ไขเสร็จแล้วครับ เหลือด้านนี้ครับ เหลือเหลือฝั่งซ้ายครับ นี่ครับ ก็ใช้จุดหมุนตัวบนใช้ลูกปืนครับ จุดหมุนตัวบนใช้ลูกปืนครับ ทำเบ้าลูกปืนขึ้นมา นี่ครับ ใช้ลูกปืน แต่จุดล่างใช้ลูกหมากครับ ก็แก้ไขครับ เดี๋ยวพอแก้ไขเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะต้องลองทดสอบไปเทสใช้งานตอนไถอีกครับว่า เวลาเราเดินหน้าถอยหลังมันล้อมันแกว่งหรือเปล่าครับ พอล้อมันแกว่งทำให้เราต้องเลี้ยงพวงมาลัยค่อนข้างยากครับ ก็ต้อง ก็ได้ทำการแก้ไขใหม่ครับ เป็นธรรมดาครับสำหรับของดัดแปลง ก็หลังจากทดสอบใช้งานจริงก็กลับมาปรับแก้ครับ ก็แก้แก้ไขครับ ยังยังยังไม่อยู่ยังไม่ยังไม่ได้ที่ครับ ก็หลังจากไถเสร็จแล้วกลับมา ก็นี่ครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะเจาะน็อตจับทำให้ถอดได้ครับ ตรงนี้เป็นเบ้าลูกปืนครับ ตรงนี้เป็นแกนใส่ลูกปืนครับน็อตตัวนี้ก็ถอดได้เหมือนเดิมครับ ถอดดุมล้อได้เหมือนเดิม จุดล่างก็ใช้ลูกหมากเหมือนเดิมครับ จุดล่างใช้ลูกหมากเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ก็แก้ไขใหม่ครับ ใช้ลูกปืนครับ ลูกปืนเก่าๆมีครับ เป็นลูกปืนหกสองศูนย์ห้าครับ ลูกปืน ปั๊มน้ำ ปั๊มสูบน้ำเก่าๆครับ ซึ่งแกะใส่จระบีใหม่แล้ว ก็ทำการแก้ไขใหม่ครับ ก็ ฝั่งฝั่งขวาแก้ไขไปแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เหลือฝั่งซ้าย ก็ ต้องมาดูกันอีกทีครับ ว่าหลังจากแก้ไขแล้ว พอไปทดสอบใช้งาน อาการที่เคยเกิดขึ้นจะหายไปหรือเปล่าครับ อาการพวงพวงมาลัยแกว่งทำให้เราเลี้ยงพวงมาลัยตอนถอยหลังยากครับ ปีนรอยไถบ้างอะไรบ้าง ต้อง ต้องมาดูกันอีกทีครับ ว่าอาการดังกล่าวจะหายไปหรือเปล่า ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เจ้า L สองพัน แปลงมาสี่คูณสี่ น้ำมันเชื้อเพลิงรู้สึกว่า จะกินกว่า เค อาร์ ที นิดหน่อยครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้รุ่นหนึ่งครับ ถ้าเป็นสี่คูณสี่ แต่ถ้าเป็นเพลาเดียวก็แรงฉุดลากก็ไม่ต่างอะไรจาก เค อาร์ ที เพลาเดียวครับ ก็ กำลังเครื่อง